พี่น้อง มาฮอนด้ากำลังหาหนูค่ะพี่น้อง หาหนูแล้วค่ะพี่น้องพ่อหนูว่าพี่น้องพวดพวด ไอ้บ่ ไปแม่สามีเร็วสามีสามีสามีเร็ว สามีไปซอยหมูเร็ว ไปแล้วค่ะสาวสามีไปแล้วค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้อง
สำลีได้หนาเท่าไหร่
ตั้งหาหนูอยู่พี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องพี่น้อง พี่น้อง ตั้งหาหนูค่ะพี่น้อง สาวฮอนด้า สองสาวนะคะพี่น้อง เอาอีกแล้วค่ะนี่สาวสำลีกำลังหาอยู่พี่น้อง สิได้บ่พี่น้องทำเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รุ่นสาวฮอนด้าสาวคุกกี้สาวสำลีค่ะพี่น้องสิได้หนูบ่พี่น้อง ค่ะ หาหนูค่ะพี่น้อง แม่หนูบ่ผู้แม่หนูบ่ กำลังหาดูแล้วค่ะพี่น้อง ว่า ว่าค่ะหา พูดแล้ว ค่ะพี่น้องกำลังหาหนูแล้วค่ะพี่น้องสามสาวค่ะพี่น้อง ได้บ่พี่น้องแต่เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ได้หนูอย่างเนาะพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ตัวน้อยแต่เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องได้บ่เนาะ ได้บ่สำลีเห็นบ่ ฮะ เห็นบ่เห็นบ่มีบ่ ก่อนเอา ลงไป อีสานอีปุกเกียรน้ำหานั่นแล้ว พี่น้องเพิ่น มีบ่เห็นบ่ ฮะ อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้อง เป็นไงสักสำลีเห็นบ่ ฮะ ใส่แล้วเนาะหนูบ้านนี่พี่น้องเอ้ย